นะอาร์ตยังมา
เทมันขึ้นบ่ ทำไมเทมันขึ้นบ่
คือร้อยใส่
บอกแล้วว่ามันลงไม่ได้ มาวิ่งงานหมู่ อันนี้แหละมาชวน เจมจนได้ครับ
รถ 10 ล้อมากก็ได้
ไอ้ก่อนเดินหนามาดึงแม่ เดินหนามา โอ้ยเป็นยังไงไปบ่ได้ เจ้าจิมาแอบคักกว่านี่ตี นี่แม่ แอบมานี่พ่อนี่แม่
ไปตัวเด็กอ่ะ
ไป
ยกล้อไหมยกล้อข้าม
มาก่อน อันนี้มันลงได้นี่มันลงได้ รถจะดึงนะครับ บอกแล้วว่ามันลงไม่ได้ กลัวนะครับเสียกรกลัวเหลือเกิน เบาได้เบาเบาได้เบาไปสละเนี่ย
เหยียบมามาพี่ก็บ่ติด
เอาแล้วจึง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  โอ้ดีดีมันติด
มันติดคนเลยเนี่ย
อย่ามันต่ำจบ โซแม่หนารถเนี่ย แต่ว่าเท่เด้อบูเท่ออกดิ โอ้ยนั่นเลี้ยวไถมาแล้วนั่น เอาละขั้นตอนต่อไปครับดันตูดครับพี่น้อง เดี๋ยวตูดอีกตามเคยนะครับเสียบู แมคโครดันตูดรถไถ ดันตูดเอาเข้าไป หาชมเจ้ารถไถฟอร์ดดันท้ายนะฮะ อย่ากระพริบตานะครับว่าจะขึ้นไม่ขึ้นครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วลึกกว่าเดิมครับ บอกแล้วว่างานหมู่ บอกแล้วว่ามันลงไม่ได้ ขาไปขาด โอ้ยขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นขึ้นเลยไม่ขึ้นเออ ขึ้นเลยไม่ขึ้น ขึ้นมาจนได้แล้วครับ ดันตูดอีกสักหน่อยครับดันตูดส่ง เรียบร้อย ไอ้ที่แรงนะครับ ล้างมือมาเมื่อวานเลอะเทอะอีกแล้ว คิวต่อไปก็รถไถทำทางครับ
แห้งเด้รถแห้งเนาะ ว่าแต่สีว่าคืนไหน
มันยังยุ่งเกิน มันยังมีอย่าง
มึงยัดซอยเลยเหรอ ไอ้บอลยกซอยกัดติเกอร์เลยเหรอกี่แล้ว
มาดัก
บูเนี้ยเปล่าไปอีกเลยว่าบูแต่งทาง เนี้ยออกไปอีกเห็นแต่งทางดีๆ ต่อดากเสียก่อนนั่นแม่ หมอรถไถมันแต่งทาง
ไปกล้าครับมันแห้งอยู่หน่อยอยู่ ไปไม่กล้าครับ
ผ่านไทยเบี่ยวผ่านจิต โลกเล็กโลกเล็กอยู่
ก้อนหนึ่งกับจังหวะกระนั้นอืดขึ้นไปมันเลย ฟงดอง ตัว อ๋อเขาอะไรครับ โอ้อะไรที่ประโยชน์ด้วย การที่ทะเลาะ ประโยชน์ บอกกำลังไม่ประโยชน์นี่การสีดอก ทะเลาะออก ใส่หน้าไม่ประโยชน์เอง
อัด ส่งผมส่งนี่เอิ้นส่งหยัง
โอ้บอกครับ
เจ้ากระพุ้งไม่
เดี๋ยวมี
พุทธการ
อ๋อไปตัดไปมัดนี่บ่ดิ
พุทธการยักษ์
เออ
เอาไว้มัด
ก่อน
ก็มัดขึ้นได้แม่เว้ย
เพื่อนยังตาบอกว่าโอ้
ส่งกระโปรงเปล่า
นี่มันรถแรกนี่ รถแรก
ขั้นนี้มันติดข้างซ้ายก็ได้นะอัด
ไหนกันไหน
มัน
ตั้งเบี้ยขึ้นลุ่มนี่เมื่อไรเนาะนักอัดเนาะ
ไปจอดมาหลุมเนาะ ญาติที่เลยก็ได้กินเนาะ
ญาติเสียเบียร์2 ขวดไปอาลาด
เหี้ย
บอกว่ามือแรก2 ขวดเด้อ ไปอาลาดวะ
ก็ได้
บอกบักตี้ไว้
ไปเอาลงมาเขา หัวหน้ารถอยู่ไกลกว่าหมู่เลยตอนนี้
ฮะ
แต่ว่าเขาเที่ยวแรกมีโอกาสไปได้ของสามไปแล้วอยากที่ยากอยู่
เดี๋ยวน้ำนี่มาจำ
บอกจะไปเข้าทางนั้นเด้อ มองนี่มันไปบ่ได้นี่มอง
ให้เรายืนถ่ายอยู่นี่เลยให้มันแล้วมองนี่ค่อยไปเฮ็ดทางคุณก็ได้
มองมันไปตรงไปนี่
คนละเจ้าเนาะ
อันนี้ของหลวง